โอ้พอเห็ดดิน เห็ดไข่ มันซุ่มซื่น ใต้สปอหญ้ามอดมันเอาเนาะพี่น้อง ความชื้นอากาศอุณหภูมิมันได้ มันก็เลยย้ายลักออก สามดาวนะคะ คันฝนมานี่มันก็สิออกเรื่อยๆล่ะคันเพิ่นได้เริ่มออกค่ะที่นี่ ยังให้ฝนมาเด้สิได้เก็บ ดูสิ่งแวดล้อมค่ะ ป่าผสมปนกับต้นสนดำนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่ทั้งใต้ มีแต่ใบดอกค่ะ สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดเหลืองมันปูอีกแล้วพี่น้อง
มันแรงคักค่ะ อาทิตย์หนึงจะมาเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าฝนนี่ทิ้งช่วงโดนขนาดเกือบเดือน ตกกับน้อยคักค่ะพอดินไล่เห็ดมันกับบ่ใหญ่เนาะ มันกะแห้งน้ำปลาน่ะเต็มปลานึงมาเบิ่งว่าปลานี่สิได้เห็ดบ่สิมีคนมาเก็บไปบ่เนาะค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เห็ดเหลืองมันปู ดอกใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง ถ้าก้อนนั้นแผ่นย่อนไปมือประมาณห้ามือที่แล้วเนาะ ดอก ดอกแน่นๆอวบๆเห็ดอ่อนเกิดใหม่ ออกใหม่ๆนี่ก็ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มีไตหญ้า ไตหญ้าหมอด มันดูดน้ำดูดความชุ่มชื้นในนี่ ดอกใหญ่แล้ว มันมัน ปิดไว้ นี่ก็ดอกใหญ่แล้ว ดอกนี่ ไตหญ้า มันดันขึ้นมาบ่ได้ เดี๋ยวมันกะ สีอันนี้เนาะ มันสีงอสีหยังสี คือหักคือแตก สิว่าจังไดเนาะ ดอกเล็กๆอยู่กลุ่มนี้ เอาไว้มันใหญ่ก่อนปลาก็แห้งๆบางดอกไต่หญ้า อาทิตย์ที่ผ่านมาบ่เห็นเนาะ บัดนี้มาซองมึงอีกสี่ห้ามื้อ มันก็โผล่ออกมาจากหญ้า เทื่อหน้าต่อไปอันที่มันบังอยู่ใต้หญ้ามันก็สิ โผล่ออกมาให้เฮาเห็นนะคะพี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้า มันหลีไว้มื้อนี้มันใหญ่แล้ว พอมาซอมเบิงเฮาก็เห็นมี โอ้ใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าอาทิตย์ที่ผ่านมา ใหญ่ซ่าค่ะเห็ดอันนี้ ดอกงาม ดอกนี่ รึบ ลูกหลานอยู่น้ำขามัน ขอยายแพทย์เอาไปกินก่อนเด้อ บ่ทันได้พ่อขายดอกน้อยๆอยู่ คันดอกมันบานแล้วมันจังได้หลาย ได้ปริมาณเยอะ จังขายได้ มีคนมาเปิดเอาไปแล้ว ดอกท่านได้ง่ายอันนี้ ใต้หญ้าพี่น้อง ดอกตะมุตะมิ โอ้ยดอกอวบ ขาใหญ่ๆสด ขนาดฝนบ่ตกนั่น มันก็มีความชุ่มชื้น เห็ดมันก็ดอกงาม ตกลงไป ขาอวบๆดอกงามค่ะโอ้ เบิ่งพี่น้อง ว้าว อ่อนซ้อนเด้ ขออนุญาตท่วง ดอกงาม อ่อนซ้อน เห็ดมันปู ฝนบ่ตกโดนแล้วค่ะ ออกแห้งๆ ดินบ่มีความชุ่มชื้น ป่ามันแห้ง เห็ดกะเหี่ยวๆ คันฝนตกมามันดูดน้ำไปมันก็คืนสภาพ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ ดอกน้อยส่ำนั้นเอาไว้ก่อน
ขออนุญาตเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้เอาไปเนาะค่ะ
เอาไว้เก็บเทื่อหน้า หรือเอาไว้ผู้อื่นบุ่น
อันนี้ก็เอาไปค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะพี่น้อง มาเอาอันนี้ ต้องค่อยๆหา ต้องหาละเอียดนะคะ คันไปไว้มันกัดตากาย คันฝนลงมา กินน้ำฝนในดิน อีกสองสามมือมาเบิงตื่นตาเลยพี่น้อง สิโผล่ออกมาจากหญ้าเร็ว มันดอกใหญ่เร็ว มื้อนี้อุณหภูมิสามสิบสององศา เอ้า ฝนมาตกโดนแล้วพี่น้อง เป็นสิบมือแล้วค่ะแดดจัดปีนี้ มือสี่มือที่แล้วตกมา หนึ่งชั่วโมงนี่ละ แล้วก็หยุด เมื่อวานนี่กะ พ่อดินไล่ค่ะ แป๊บเดียวนึงฝนตกเลน ปลาค่ะพี่น้องชุ่มชื่น อากาศดีสามสิบสององศาทั้งห่อนทั้งเอา ยุงกับปานนั่นค่ะ เฮ็ดกระหลายเนาะมันก็คิดฮอด ไปชอบมันก็น่าใหญ่ส่ำใดแล้วก็พอได้อยู่พี่น้อง ดอกใหญ่กว่าคลิปที่ผ่านมา พออีกแล้วตัวหน้านี่ เธอก่อนนะมันดอกหน่อยอยู่ มันหลีไว้ บัดมาเธอนี่ ก็จังเห็นมันเนาะ ผลง่ายๆ มันสีออกมา ดอกใหญ่ คันดอกหน่อยเฮาก็บ่เห็น เบิ่งบลูเบอร์รี่เริ่มสุกแล้ว แต่ว่ามันบางค่ะ คันหิวน้ำก็กินบลูเบอร์รี่นี่แหละไปพร้อม เห็นแล้ว โอ้งามงามงามค่ะ อวบอันนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน ตรงไหนอีกครับพี่น้อง เห็นแล้วเหลืองๆโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ ดอกงามงาม มากเอาโปะไอ้แปะอย่างสี่ล่ะ ยายแท่นเสียไปพัดกะเพรา เอาไปนึ่ง กินกับน้ำพริก เอาไปตำน้ำพริก ผัด ใส่หัวหอมแดง โอ้ใส่หัวหอมขาว ใส่ว้อยตะ ใส่เนย ใส่เนื้อไก่เนื้อหมู เนื้อวัว กำลังเก็บมวนๆ ห่อนคักค่ะพี่น้อง โอ้ยจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน แบตเตอรี่ก็บอกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งมเบิ่งแต่เห็ดเนาะ
ครับมื้อนี้ก็ได้เห็ดส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แพนต้องขออนุญาตจบคลิปไปก่อน เอาไว้ต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ เป็นกำลังใจให้กับแพนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย